สังคมเรา นับวัน สิ่งที่จะชักจูงดึงผู้คนออกนอกลู่นอกทางนอกศีลนอกธรรมนั้น มีมากขึ้นมากขึ้น เช่นเทคโนโลยีอะไรต่ออะไรต่างๆนานา ที่เข้ามาดึงชีวิตของคนเราให้แปรเปลี่ยนไปจากความ จากความเคยชินที่อยู่กับครอบครัวแบบครอบครัวชาวพุทธ แต่นับวันต่อไปนี้ มันจะมีแต่ความห่างเหินออกไป ติดยึดในในสิ่งภายนอก อ่าที่เข้ามาล้วนแต่เข้ามาเสริมกิเลสหรือเสริมความมัวเมา ภายในจิตในใจของผู้คนมากขึ้น สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่นำความทุกข์มาสู่ตนเองและสู่ครอบครัว อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ศีลธรรมจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าขาดศีลธรรมเมื่อใดแล้ว นับวันเถิดโลกเราจะเล่าร้อนเป็นโลกที่ไม่น่าอยู่ แล้วก็จะมีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความปีนเกลียวเบียดเบียนกัน ตลอดไปอย่างแน่นอน แต่ถ้าโลกเราให้ความสำคัญในด้านธรรมะศีลธรรมขึ้นมา หันกลับมาส่งเสริมในด้านธรรมะขึ้นมาแล้ว โลกเราแม้จะมีเทคโนโลยีต่างๆนานามากมายไก่กองที่จะดึงจูงคนออกนอกลู่นอกทางไปนั้น ก็ยังมีธรรมะเนี่ยเป็นตัวเบรกไว้ ยังมีตัวธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่จะพอประคับประคองให้ดำเนินไปได้ อย่างพอมีความร่มเย็นเป็นสุขบ้าง เพราะฉะนั้นวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้จึงให้ความสำคัญในสิ่งเหล่านี้มาก วิทยุเสียงธรรมเราจึงพยายามที่จะแผ่ขยายกระจายออกไปทุกหนทุกแห่งเพื่อให้ผู้คนได้รับฟังธรรมะโดยเฉพาะภาคปฏิบัติจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คือภาคปฏิบัตินี้ มันมันทำให้ผู้ฟังเนี่ยมีความเข้าใจธรรมะได้อย่างถ่องแท้ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้จริง เมื่อเขานำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว จิตใจของเขาสัมผัสกับธรรมะ มีความร่มเย็นมีความเบิกบานจากธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงภายในจิตในใจแล้ว เขาก็จะเขาก็จะลดทอนไอ้ความดิ้นรนทะเยอทะยานออกไปภายนอกไปวิ่งตามเทคโนโลยีวิ่งตามอะไรต่ออะไรต่างๆนานา ดังที่พวกเราเห็นพวกเราทราบต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นจะลดทอนลงได้ ชีวิตของเขาจะมีความสุขความอบอุ่นไปกับครอบครัวไปกับชีวิตประจำวันของเขาเพราะมีธรรมะคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้จึงพยายามที่จะที่พยายามที่จะส่งเสริมในด้านธรรมะแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆตอนนี้ แนวทางในแนวแนวทางในนโยบายการพัฒนาสื่อธรรมะของวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้ซึ่งทุกวันนี้เทคโนโลยีอะไรมันก็มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มทันสมัยขึ้นแต่ก่อนนี้เราก็ใช้วิทยุอนาล็อกซึ่งเราก็ส่งกระจายเสียงไปสู่ไอ้เครื่องรับวิทยุอนาล็อกทั่วทั่วไป แต่ต่อแต่แต่เทคโนโลยีเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวนี้เขามียูมี YouTube เอ่ยมี Facebook เอ่ยมีอะไรต่ออะไรมาเราก็ต้องพยายามไปพัฒนาให้ทันกับไอ้ความความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้เราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มพัฒนาไปในในรูปแบบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราจึงได้นับตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เราจึงได้เลิกเช่าดาวเทียมไทยคมซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยปีละหกล้านเราก็เอาปีละหกล้านเนี่ยมาพัฒนาทางช่องทางอื่นๆมี YouTube มี Facebook มีอะไรต่ออะไรต่างๆนานา ขึ้นมาให้ให้ทันสมัยให้ปรับปรับให้ทันสมัยเท่าทันต่อสังคม เทคโนโลยีต่างๆทั้งหลายเพื่อจะให้ธรรมะนี้แผ่ขยายไปให้ได้มากที่สุดในหมู่คนทุกเพศทุกชั้นทุกวัย เพราะเดี๋ยวนี้ทุกทุกวันนี้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ พวกโทรศัพท์มือถือมันมันรับได้แล้วก็พวกไอ้ พวกอินเทอร์เน็ตอะไรก็มันก็เข้าไปถึงทุกหนทุกแห่งเพราะฉะนั้นความทันสมัยเดี๋ยวนี้บ้านนอกบ้านนาเขาก็ทันสมัยทั้งนั้นแหละเขาก็สามารถรับได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการพัฒนาเป็นการเป็นการพัฒนาไอ้สื่อวิทยุของเราในช่องทางหนึ่งส่วนแนวทางในการสืบทอดรักษาที่จะรักษาวิทยุ เสียงธรรมเหล่านี้ให้มั่นคงยั่งยืนตลอดไปก็ต้องอาไม่ใช่เพียงเฉพาะปล่อยให้พวกพระเราปล่อยให้พวกครูบาอาจารย์เราดูแลรักษาหรือเพียงแค่มีมีครูบาอาจารย์กันและกันหมู่เจ้าหน้าที่ที่จะทำหน้าที่แผ่ขยายไปเท่านั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องได้ต้องอาศัยการสนับสนุนจากประชาชนทั่วไปที่เห็นประโยชน์ของของสื่อธรรมะเห็นประโยชน์ของธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ให้การสนับสนุนถ้าหากประชาชนทั่วไปเห็นความสำคัญแล้วก็ให้การสนับสนุน มูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้มูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราก็จะมีความมั่นคงแล้วก็จะทำหน้าที่ในการส่งเสริมหรือในการเผยแผ่ธรรมะออกไปทุกออกไปทุกหย่อมหญ้าทุกหนทุกแห่งทุกเพศทุกวัยได้อย่างแน่นอนสิ่งเหล่านี้แหละก็จึงขอฝากไว้ ต่อคณะศรัทธาญาติโยมต่อพวกเราชาวพุทธต่อพวกเราชาววัดป่าทั่วทุกหนทุกแห่งว่าให้พากันร่วมไม้ร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนในมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราให้ตลอดไปด้วยธรรมะที่จะแผ่ขยายออกไปก็มีความสำคัญว่าการแผ่ขยายออกไปแล้วผู้ฟังต้องมีความเข้าใจ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้จริงแล้วก็เห็นผลจริงอ่า เพราะฉะนั้นธรรมะภาคปฏิบัติจากครูบาอาจารย์สายวัดป่านั่นน่ะ ท่านใช้ส่วนมากท่านจะใช้ภาษาชาวบ้าน ใช้ภาษาที่พวกเราใช้สื่อกันอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้น ผู้ที่ได้ยินได้ฟังทุกทุกเพศทุกวัยจึงค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ดีเมื่อเข้าใจแล้วก็ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเรื่องของตัวของตนเองทั้งนั้นแหละนะก็น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติได้จริงเมื่อน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วเขาก็จะสัมผัสผลได้จริงมีความร่มเย็นมีความอบอุ่นทั้งๆที่ไม่ต้องไปอาศัยวัตถุสิ่งของอะไรต่ออะไรต่างๆดังดังที่ชาวโลกเขาดิ้นรนที่เยอทะยานอยากได้อยากมีอะไรต่ออะไรเพียงแค่เขารู้จักรักษาใจของเขาเท่านั้นเมื่อใจของเขามีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วใจของเขามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นเขาจะเห็นเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่นี่คืออยู่ที่ใจของตนเองเพราะนั้นเห็นความสุขที่แท้จริงอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ต้องไปวิ่งวิ่งไอ้แข่งขันดิ้นรนทะเยอทะยานไปติดในวัตถุสิ่งของภายนอกมากจนเกินความจำเป็นดังเช่นทุกวันนี้เขาก็จะมีชีวิตที่อบอุ่นอยู่ในครอบครัวอยู่ในเครือญาติอยู่ในวงตระกูลได้อันนี้แหละเป็น พวกเราชาวพุทธทั้งหลายตั้งแต่โบราณโบราณมาก็มักจะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีวงตระกูลที่อบอุ่นอยู่ด้วยกันในครอบครัวที่มีความอบอุ่นเพราะพื้นฐานในครอบครัวที่มีความอบอุ่นแล้วเขาก็จะมีกำลังจิตกำลังใจที่จะไปขวนขวายแสวงหามาสร้างฐานะสร้างหลักสร้างฐานสร้างงานการขึ้นมาในครอบครัวผลที่สุดครอบครัวชาวพุทธเราถึงแม้ภายนอกจะไม่ได้มีมากมายไก่กองอะไรแต่อะไรขนาดไหนก็ตามแต่เขาก็มีความสุขความอบอุ่น เมื่อมีภายนอกที่ได้เข้ามาอาศัยก็ก็ได้รับความสะดวกเพราะฉะนั้นชาวพุทธเราแต่ไหนแต่ไรมาจึงมักมีความสุขมีความสะดวกสบายก็เพราะว่าเขามีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเพราะฉะนั้นธรรมะ ภาคปฏิบัตินี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้ผู้คนที่ได้ได้รับได้ยินได้ฟังนั้นน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะนำความสุขมาสู่ครอบครัวของเขามาสู่ตัวตนของเขาได้อย่างแท้จริง ถ้าพวกพวกเรา ได้ให้การสนับสนุนให้การดูแลรักษา วิทยุวิทยุเสียงธรรมนี้ตลอดไปวิทยุเสียงธรรมนี้ก็จะได้ทำหน้าที่ของตนเองคือในการแผ่ขยายเผยแผ่ธรรมะภาคปฏิบัตินี้ได้อย่างมั่นคงยั่งยืนและก็กระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งได้ดังที่พวกเราตั้งจิตเจตนาปรารถนาขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นในการสร้าง วิทยุเสียงธรรมนี้ขึ้นมาก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนรักษาเจตนาของครูบาอาจารย์คือองค์ตั้งแต่องค์หลวงตาท่านปลูกฝังทั้งวางวางรากของวิทยุเสียงธรรมนี้ขึ้นมาพวกเราผู้เป็นอนุชนรุ่นหลังเราก็เหมือนกับเป็นทายาทขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขององค์หลวงตาเราเมื่อเราเป็นทายาทขององค์ท่านแล้วเราก็ควรที่จะรักษาแนวทางหรือปฏิปทาหรือมรดกธรรมของท่านให้มั่นคงยั่งยืนเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังสืบสืบต่อไป